สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้วเห็นไหม วันนี้มีของฝากนะคะ จากสวนสดๆเลย สตรอเบอรี่จ้า ไม่ใช่ <laughs> เชอรี่ค่ะทุกคน หยอกหยอกหยอกนะคะ สตรอเบอรี่เพื่อนว่า เชอรี่สดๆจากสวนค่ะ พอดีว่าเพื่อน คุณสาเอามาฝากนะคะ เพื่อนสาจ๋านะคะ เก็บมาจากสวนเลยเห็นไหมคุณ น่าทานมาก สีสันเขาดูดูดู อืม หวานกรอบมากเลยนะคะ เก็บมาจากสวนสดๆจ้า โอ้ยบ่มีทุเรียนกินก็ให้กิน เชอรี่นี่ละเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแหน่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะ เห็นบ่ สดๆทั้งนั้นเลยคุณ น่าทานมากนะคะ เนี่ย กรอบๆหวานๆเลยค่ะ มาค่ะ มามามาแบ่งแซ่บแบบมัมกินค่ะ กินบ่เบิดดอกค่ะผู้เดียวนี่เนาะ ยินแก๊กแก๊กแก๊กสามีเล่นเกมเด้อค่ะเด้อนะคะ เห็นบ่ เชอรี่สดสดจากสวนจ้ะ มาจ้า มาแบ่งกันกินค่ะ มาแบ่งกันกิน เห็นไหมนี่ อือหือ คุณไม่ต้องซื้อเลยค่ะ เก็บมาจากสวนเพื่อนสามีนะจ๊ะ เนาะ มื้อหลังสิพาไปเก็บเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เขาเก็บมาฝากก่อนนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ น่าทานมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า โอ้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  เชอรี่ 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 สะออน สะออน มันมีตัวหน่วยใหญ่ๆงามๆค่ะ เห็นบ่ อืม พุ่นนะ สะออนแห้งค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย